วันนี้เชฟพาทำยำขนมจีนปลาทูสูตรเพื่อสุขภาพนะคะ ใช้น้ำยำสูตรคลีนที่คีโตทานได้เบาหวานทานได้ เป็นน้ำยำขนมจีนสูตรมะนาวนะคะ เป็นสูตรของเลนเอ็นค่ะ เริ่มต้นเราก็จะใช้เส้นขนมจีนที่ใช้อยู่นี้เป็นเส้นขนมจีนสดนะคะ ไม่ได้ผ่านการหมักนะคะ
ถ้าทำเมนูเพื่อสุขภาพเนี่ยเชเลนจะเลือกใช้เส้นสดมากกว่าเส้นหมักนะคะ แล้วก็จะใส่พวกผักสดเช่นถั่วฝักยาวผักชีฝรั่งต้นหอมหอมแดงซอยลงไปด้วยนะคะ
ของแดนจะใส่พริกขี้หนูสวนลงไปเพื่อความหอมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นชอบรสจัดนะคะ เติมพริกแห้งคั่วลงไปเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราจะคนให้เข้ากัน ส่วนน้ำยำของที่ร้านเนี่ย
เป็นสูตรที่ครบรสแล้วไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มก็อร่อย แต่ถ้าลูกค้าชอบรสเปรี้ยวมากกว่าเค็มมากกว่า หรือว่าเผ็ดมากกว่าก็สามารถเติมเพิ่มได้นะคะ จะช่วยชูรสชาติที่เป็นรสเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ส่วนเลนวันนี้แอบเติมน้ำปลาร้ากุดหลายลงไปเล็กน้อยเป็นน้ำปลาร้าสูตรเพื่อสุขภาพนะคะ เพิ่มความนัวสำหรับลูกค้าที่ไม่ทานปลาร้าไม่ต้องเติมนะคะ ใช้น้ำยำของเราอย่างเดียวก็อร่อยแล้วค่ะ หลังจากที่ใส่ปลาทูลงไปแล้วเราก็จะเติมน้ำยำเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าเลนเนี่ยชอบแบบฉ่ำๆนะคะ ชอบให้เข้าเส้นแล้วก็เข้าเนื้อปลาทูด้วยค่ะ
ง่ายๆเพียงเท่านี้เราก็จะได้ยำขนมจีนเพื่อสุขภาพนะคะ ที่ทานแล้วร่างกายเราจะไม่บวมไม่อุ้มน้ำยิ่งขึ้นนะคะ หากลูกค้าอยู่ที่บ้านไม่สะดวกที่จะเตรียมผักสดต่างๆเนี่ยแค่ซื้อเส้นขนมจีนมาคลุกกับน้ำซอสน้ำยำของเราเนี่ยก็อร่อยแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่เครื่องอะไรก็อร่อยค่ะ อร่อยง่ายๆกินแล้วไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ